ดุร้ายเกลียดชังความดี ทรยศ มุทะลุ หัวสูง รักความสนุกยิ่งกว่ารักพระเจ้า ถือศาสนาแต่เปลือกนอกส่วนแก่นแท้ของศาสนาเขาไม่ยอมรับ คนเช่นนั้นท่านอย่าคบ นี่คือประเภทของคนที่เราไม่ควรคบ และนี่คือประเภทของคนที่เราไม่ควรให้ลูกของเราไปคบ และนี่คือประเภทของคนที่เราไม่ควรให้ลูกเราเป็น แต่ถามว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้เพราะพ่อแม่ไม่
สั่งสอน
สั่งสอน วันนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่ เรากำลังพูดถึงเรื่องของแม่ อย่างที่บอกไปแล้ว ผู้หญิงพอเข้าถึงวัยเจริญพันธุ์ มีลูกได้ทั้งนั้นแหละ แต่ไม่ได้หมายถึงทุกคนจะเป็นแม่ นี่คือสาเหตุที่เด็กถูกทิ้งกันเต็มไปหมด และเด็กบางคนอาจจะถูกเลี้ยงไว้อยู่ในครอบครัวก็จริง แต่ที่เกิดมาได้นั้น เป็นเพียงเพราะว่าแม่ไม่รู้จะหาวิธีกำจัดยังไง จริงไหมครับ งั้นการเป็นแม่เป็นมากกว่าผู้ให้กำเนิด เป็นแม่เป็นเรื่องของการอุทิศตนตลอดนิรันดร ตลอดชีวิตเลย คุณจะเป็นแม่เขาไปตลอด นั่นหมายถึงคุณจะต้องถ่ายทอดสิ่งที่ดีให้กับลูกของคุณไปตลอด แม่ย่อมมีบทบาท แม่ย่อมมีหน้าที่นะครับ แล้วหน้าที่ของแม่ที่พระเจ้าเรียกร้องคือถ่ายทอดความเชื่อนั่นเอง ผมจะกลับไปดูในข้อพระคัมภีร์หลักของเราใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ อัครทูตเปาโลได้ชมทิโมธีเอาไว้ว่า ข้าพเจ้าระลึกถึงความเชื่ออย่างจริงใจของท่าน ถามว่าความเชื่อจริงใจนี้เกิดขึ้นในทิโมธีได้อย่างไร ท่านได้กล่าวต่อไปว่าอันเป็นความเชื่อซึ่งเมื่อก่อนได้มีอยู่ในโลอิสยายของท่าน และในยูนิสมารดาของท่าน และบัดนี้ข้าพเจ้าเชื่อว่ามีอยู่ในท่าน แม่ได้ถ่ายทอดลงมาให้กับลูกของตัวเอง วันนี้ถ้าคุณมีลูก พระเจ้าทรงเรียกร้องให้คุณถ่ายทอดความเชื่ออย่างจริงใจเข้าไปในลูกของคุณเอง หลายคนมีความคิดว่าเด็กเนี่ยปล่อยให้มันโตให้มันคิดให้มันมีความคิดของตัวเอง ฉันจะเลี้ยงเลี้ยงลูกแบบฝรั่ง ขอสักทีนะครับ การเลี้ยงลูกแบบไทยดีที่สุดแล้ว เพราะการเลี้ยงลูกแบบไทยเนี่ยตรงตามพระคัมภีร์ที่สุดแล้ว คุณไปดูนะครับ การเลี้ยงลูกแบบฝรั่งคืออะไร ในความคิดของหลายๆคน ฝรั่งตีลูกไม่ได้ ที่สวิตเซอร์แลนด์คุณตีลูกคุณติดคุกนะ คุณโดนฟ้องนะ แต่คนไทยรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี หลายคนได้ดีมาเพราะพ่อแม่ตี หลายคนอ่อนโยนสุภาพเพราะพ่อแม่ตี เมื่อคืนนี้นะครับมีเพื่อนบ้าน เขาเข้ามาคุยกับผมนิดนึงเขาบอกว่าเลี้ยงเรเนียเลี้ยงไงอ่ะ เห็นทีไรก็ยิ้มทุกที ไม่เคยร้องไม่เคยมีเสียงร้องออกนอกบ้านเลย คือบ้านเขาเขาก็มีเด็กเลี้ยงด้วยเหมือนกันนะครับ อาละวาด เสียงดัง เขาสงสัยว่าเลี้ยงเรเนียยังไงอ่ะไม่เคยได้ยินเสียงร้อง ไม่เคยได้ยินเรเนียอาละวาดหรืออะไรเลย ผมบอกว่าผมทำสองอย่าง รักให้มากที่สุด แสดงออกให้มากที่สุด กอดและจุ๊บให้มากที่สุด อย่างเมื่อคืนนี้นะครับ ผมเอาเขาไปนอนบนเตียงของเขาเอง แล้วผมกำลังจะไปนอนเตียงของผม เขาคว้ามือผมไว้ เขาบอกว่า Daddy stay here <laughs> คุณพ่อนอนตรงนี้ด้วย ผมก็เลยเข้าไปนอน เขาจับมือผมไว้แน่น เขาหันหน้ามาแล้วเขาจุ๊บ จุ๊บ ผมเนี่ย เป็นสิบสิบครั้ง เสียงดังจุ๊บ จุ๊บ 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 อยู่ตลอด เขามีความสุขตั้งแต่ตื่น เขารู้ว่าพ่อแม่รัก จนถึงเวลาเขาหลับ แต่เวลาเขาทำผิด เขาจะโดนพ่อเป็นคนแรก ตี ไม้แขวนเสื้อ ไม่ว่าจะเป็นพลาสติกหรือเหล็ก เข็มขัด ก็อาจจะโดนเข้าสักวัน อะไรก็ตามที่ทำให้ได้จดจำนะ และพอเด็กรู้ขอบเขตว่าถ้าทำตรงนี้จะต้องเจ็บตัว มารจะไม่สามารถจะล่อลวงเขาได้ พอเขาไปทำอีกอย่างหนึ่งแล้วเขาเจ็บตัว พอครั้งต่อไปโดนทดลองอีกเขาจะเขาจะปฏิเสธมาร เขาจะบอกไม่เอา ฉันรู้ว่าถ้าฉันฉันทำแล้วจะโดนอะไรบ้าง นั้นเด็กจะมีขอบเขต เขาจะรู้ว่าเขาจะไปได้แค่ไหน เมื่อเขามีขอบเขตแล้ว คราวนี้แหละเขาจะหาความสุขในขอบเขตของเขา นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมยิ้มตลอดเวลา เพราะเขาอยู่ในขอบเขต แต่เด็กที่ไม่มีขอบเขต เด็กที่พ่อแม่ไม่ตี เด็กที่พ่อแม่ปล่อยให้มันฉลาดเอาเอง เด็กพวกนี้ คุณสั่งให้เด็กเนี่ยทำอะไรมันจะไม่ทำ มันจะขอเหตุผล มันจะเถียง ถ้าคุณจะเลี้ยงแบบฝรั่งคุณจะเหนื่อย ถ้าคุณเลี้ยงแบบคนไทย หรือเลี้ยงแบบคนอิสราเอล ซึ่ง <laughs> เป็นชาวเอเชียเหมือนกัน พระเยซูชาวเอเชียนะ ไม่ใช่ฝรั่งนะ คุณจะไม่เหนื่อย ถามว่าเวลาคุณตีเนี่ย คุณเจ็บมือไหม ไม่เจ็บ ใครเจ็บ ลูกคุณเจ็บ คุณเนี่ยเป็นต่อนะ ตัวก็ใหญ่กว่า พระเจ้าให้งานง่ายๆมา ทำไมทำไม่ได้ ฮะ แค่หยิบไม้มาแล้วก็ตีไปแล้วบอกว่าทีหลังอย่าทำ สอนเขานับสิ หนึ่ง สอง สาม ถึงสิบ จากนั้นก็บอกว่าเดี๋ยวพ่อจะนับถึงสาม ถ้าไม่หยุดจะโดนตี พอเขา พอเขา เขาเรียนรู้นับเป็นเนี่ย เขารู้แล้วนับ หนึ่ง ถึงสาม มันแป๊บเดียว พอพ่อนับ หนึ่ง สอง มือเริ่มออกแล้ว ผมอยากที่จะได้ยินมากที่สุดตอนที่เรเนียโตขึ้น พ่อแม่เขาสอนดี และการสอนในที่นี้รวมถึงการตีด้วย ถามว่าวิธีนี้คิดค้นมาจากไหน ไม่ใช่คนไทยคิดค้นขึ้นมา ประวัติศาสตร์ชาติไทยมีมาเจ็ดร้อยปี พระคัมภีร์มีมา สามพันหกร้อย ปี และมีสอนไว้ตั้งแต่พันธสัญญาเดิม เก่าตั้งแต่ก่อนที่ยังจะมีชนชาติไทยอยู่ในโลกนี้ซะอีก เอเมน ดังนั้นเรากำลังใช้วิธีที่มาจากพระเจ้ามาจากสวรรค์ และเราก็จะทำให้ครอบครัวเราเป็นสวรรค์ ทำให้คนอื่นๆมองเห็นครอบครัวเราก็บอกว่าเออสวรรค์อยู่ในครอบครัวนี้นะ แผ่นดินของพระเจ้าอยู่ในครอบครัวนี้ เอเมน แล้วผมไม่เหนื่อยนะ เพราะ เพราะว่าเมื่อเราตีแล้วเราไม่ต้องตีบ่อย เขาจะรู้แล้วอันนี้ทำไม่ได้ อันนั้นทำไม่ได้ แล้วพอถึงเวลาเนี่ย อะไรก็ตามที่มันมาล่อลวงใจเขาไว้ เราแทบไม่ต้องทำอะไร เขาจะรู้เลยว่าอันนี้ไม่ควรทำ อันนี้ทำไม่ได้ แล้วบางทีเขาเห็นเด็กคนอื่นทำ เขาจะเดินไปเตือนด้วยซ้ำไป อันนี้ทำไม่ได้ เอเมน เอาละ เรากำลังพูดถึงอะไรอยู่ เรากำลังพูดถึงบทบาท มันเป็นหน้าที่ของแม่ทุกคนที่จะต้องถ่ายทอดไปยังบุตรของตนเอง แน่นอนนะครับ ไม่ใช่ทุกคนที่อยู่ในห้องนี้เป็นแม่ของคนนะครับ แต่พระคัมภีร์บอกกับเราใช่ไหม ให้เราสร้างสาวก ในห้องนี้ก็ถือว่ามีแม่อีกคนหนึ่งขึ้นมาแล้ว ทุกวันศุกร์สอนสาวกที่บ้านนะฮะ งั้นพระเจ้าทรงเรียกร้องสิ่งนี้จากคุณหนุ่ยด้วยเหมือนกัน ใครก็ตามที่ดูแลคนอื่น แล้วก็สร้างเขาให้เป็นสาวก คนคนนั้นก็เปรียบได้เหมือนแม่เหมือนกันนะครับ เอาละ เป็นความรับผิดชอบของแม่ที่จะถ่ายทอดเรื่องของพระเจ้าให้กับลูกของตัวเอง อย่าคิดว่าลูกจะคลำทางเจอ ลูกจะไม่มีวันคลำทางเจอ พระคัมภีร์บอกถ้าเราสอนทางของพระเจ้าให้กับลูก เมื่อเขาโตขึ้นเขาจะไม่พลาดในทางนั้น แต่ถ้าเราปล่อยลูกตามทางของเขาเอง พระคัมภีร์บอกว่าความโง่จะทวีคูณขึ้นในหัวใจของเด็ก จากข้อพระคัมภีร์ที่เราได้ศึกษาในวันนี้นะครับ เราจะเห็นว่าสิ่งที่ยายส่งต่อมาให้กับแม่ของทิโมธี นั่นคือความเชื่อที่จริงใจ และสิ่งที่แม่ของทิโมธีส่งไปให้กับทิโมธีเอง ซึ่งเป็นบุตรชาย ก็คือความเชื่อที่จริงใจ ผมอยากจะให้เราสังเกตคำว่าจริงใจสักนิดหนึ่งนะครับ คำว่าจริงใจในที่นี้หมายถึงใจจริง <laughs> มันง่ายไหม จริงใจหมายถึงใจจริง หมายถึงของจริงนะครับ ทุกวันนี้มีคนที่มีความเชื่อที่ไม่ค่อยจริงเท่าไหร่